ตอนนี้เรายังอยู่ระหว่างการ warm warm นะครับ อุ่นเตาอยู่นะครับ รออุณหภูมิ เดี๋ยวอีกสักครู่ รออุณหภูมิได้เดี๋ยวเราจะเริ่มทดสอบการคั่วนะครับ เริ่มทดสอบระบบนะครับ คั่วรอบแรกจะเป็นคั่วล้างถังก่อนนะครับ ตอนนี้เราเริ่มคั่วไปสักระยะหนึ่งแล้ว เรามาจุดไฟห้องเผากันนะครับ ไฟห้องเผาควันนะครับ เราใช้ประมาณนี้ก็พอนะครับ เบาๆ จะไม่ค่อยเห็น เห็นแค่ปลายเปลวไฟนิดๆนะครับ นี่คือปริมาณควัน ไม่มีแล้วนะครับ คั่วรอบแรกรอบนี้จะเป็นการคั่วที่ล้างเศษเหล็กออกจากถังนะครับ กาแฟหลังจากการคั่วเราก็จะไปใส่ต้นไม้นะครับ ก็คือทิ้งไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็แคกสองรัวๆแล้วนะครับ เรามาดูปริมาณควัน นี่ นี่ครับปริมาณควันหลังจากเร่ง ไฟนะครับ ขึ้นไป ประมาณ ศูนย์ เราใช้ ศูนย์จุดห้า บาร์นะครับ ก็ดูเปลวไฟ ก็จะมี เล็กๆ ปริมาณควันก็เท่ากับศูนย์แล้วนะครับ อุณหภูมิในห้องเผาตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับเราตั้งไว้สามร้อยห้าสิบองศา นี้สุดเสียงแคกแล้วนะครับ ก็ปริมาณควันก็ ปลายห้องเผาก็คือไม่มีแล้วนะครับ นี่นะครับเม็ด นี่นะครับเอาให้ดำปีขนาดนี้เลยครับปริมาณควันเราก็ยังไม่มีนะครับ เม็ดดำขนาดนี้นะครับเราก็มาดู ปริมาณควันกัน ควัน ตอนนี้ควันปลายปล่องก็ไม่มีนะครับ